สวัสดีครับ วันนี้ลุงแบนมา พาทุกคนมาดูน้ำท่วม ชัยภูมิ ในรอบสอง วันนี้เป็นวันที่3ที่น้ำไหลลงมาจากเทือกเขาแลนคาที่เราเห็นอยู่ ทางโน้นนะครับ ก็ไหลลงมาแล้วก็ มาท่วมอันนี้เป็นโครงการบายพาส ของคลองส่งน้ำ ที่จะ หลีกเลี่ยง ไม่ให้น้ำไหลจาก เทือกเขาแล่นคาจาก เขื่อนห้วยหมากแดง แล้วก็น้ำตกตาโตนก็จะไม่ไหลเข้าในเมืองถ้าโครงการนี้เสร็จก็จะไหลผ่านมา <coughs> ทางบ้านลุงแบนเลย ก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งแต่ ปีนี้น้ำมันท่วมเยอะก็เลย ต้อง หยุดการทำงาน ก็ จะเป็นสภาพนี้ครับน้ำอันนี้คือท่วมในรอบสองนะครับ ข้าวก็คงจะ เสร็จ น้ำไปเรียบร้อย คงจะไม่เหลือ ความเสียหายก็คงหลายหมื่นไร่อะครับ ในตำบลนี้ตำบลกุดตุ้มนะครับ ตอนนี้ ดูสภาพน้ำก็ไหล เอ่อนอง ก่อนหน้านี้มันก็ลดลงไปแล้วนะครับ แต่น้ำก็ มาท่วมรอบสองในเมืองก็มีบางจุดที่ น้ำไหล เข้า ตามท่อระบายน้ำแล้วก็ไปท่วมถนน ในตัวเมือง ก็มีชาวบ้านมาตกปลาหา อาหารตาม ธรรมชาติของ วิถีคน ต่างจังหวัดนะครับ พบค่ำวันนี้ลุงแบนมาถ่าย พบค่ำยามเย็น น้ำ ก่อนหน้านี้ที่มันท่วม หนักก็ บริเวณนี้ก็ น้ำก็ขนาด ระดับหน้าอกหรือขนาดคอ อันนี้ก็ คูคลองก็เหลือแค่นี้ครับโครงการ ของการทำ ชลประทาน ปีนี้หนักจริงๆอะครับ ถาม คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า เคยมีท่วมใหญ่แบบนี้ประมาณพ.ศ. 2500 แต่ ไม่ท่วมนานอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เมื่อก่อน ถนนหนทางก็ยังไม่มี พอน้ำท่วม คือท่วมจริงๆ แล้วก็ หนักจริงๆ แต่ก็อย่างมากก็แค่ 4-5 วัน น้ำก็ลดแล้ว แต่นี้เป็นเดือนแล้วก็ยังไม่ลด เพราะว่าการระบายน้ำ ก็จะ ด้อยลงไป เพราะว่า ทางทิศใต้ลงไปเนี้ย ที่น้ำ ลำปะทาวมันจะไหลไปลงแม่น้ำชี บริเวณนู้นตำบล อยู่แถวบ้านหนองคอนไทยอ่ะ น้ำก็ไหลไปไม่สะดวก เพราะว่าถนน ตัดผ่านแล้วก็มีแค่ สะพาน ถนน ทั้งสายอ่ะประมาณ 7-8 กิโล แต่มีที่น้ำผ่านแค่จุดเดียวอย่างเงี้ย มันก็ คือ ตรงนี้ ก็เป็นการวางแผนที่ผิดพลาดของหน่วยงาน ที่เขาทำงานเกี่ยวกับถนน และก็ การระบายน้ำ ก็ชมบรรยากาศสวยๆ เวลา พระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึง ชาวบ้านก็ตกปลาหาปลา เดี๋ยวลุงแบนก็จะพาชมบรรยากาศ รอบๆ ปกติ บริเวณแถวนี้ก็จะมีต้นข้าวเขียวงาม ก็ประมาณ2 เดือนที่แล้วนะต้นข้าวก็ยังสวยงามอยู่นะครับ เขียวชอุ่ม ก็เป็นที่ คาดหวังของชาวนาที่จะได้ข้าว ได้ผลผลิต แต่ ความหวังก็ดับ สิ้นลงไป เพราะมวลน้ำมาเยอะมาก จาก ต้นข้าวเต็มนาก็เหลือแต่ ผักบุ้งหลงเหลง น่าเห็นใจชาวนาเหมือนกันนะครับ ปีนี้รัฐบาลชดเชยไร่ละ 1,340 บาท ถูกนะครับ เมื่อเทียบกับการลงทุน การลงทุน ก็ อยู่ประมาณ ค่าไถค่าปั่นก็อยู่ประมาณ 500 กว่าบาท รวมค่าพันธุ์ข้าวก็ตกประมาณ 700 กว่าบาทต่อไร่ แต่ชาวนาก็บอก ข้าวมันราคาถูก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำไง เพราะมันเป็นวิถีของชาวนา ที่จะต้องทำนาเนาะครับ ข้าวถูกก็ต้องทำ ข้าวแพงก็ต้องทำ เพราะมันเป็นวิถีของเขาเนาะ ก็ขอเป็น กำลังใจให้ชาวนาสู้ๆต่อไปนะครับ ก็ มันเป็นภัยธรรมชาติ มัน ไม่สามารถห้ามได้ ว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เพราะว่า มันคาดเดาไม่ได้ แต่ก่อนหน้านี้มันก็แล้งนะครับ ก็คิดว่า จะเป็นพื้นที่แห้งแล้งแต่ จู่ๆฝนก็ กระหน่ำลงมาข้าวก็สวยงาม พอได้ข้าว ข้าวพอได้น้ำ มันก็ จะเขียวชอุ่ม แต่ น้ำมันเยอะเกินไปก็ทำให้ข้าว น้ำมาท่วมข้าว ก็เลยต้อง เป็นสภาพแบบนี้ สู้กันต่อไปครับชาวนาครับ ปีหน้าว่ากันใหม่ ถ้าทำนาปังก็คงไม่ได้ เพราะ ถ้าเป็นหน้าแล้งแถวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล เต็มไปหมด เพราะ น้ำไม่มีจะทำนา แต่เวลาน้ำเยอะ น้ำก็มาเยอะ มากๆเลยแหละครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับลุงแบนด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงแบนทำคลิป ดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมต่อไป ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ